สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง JDM Auto วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถที่น่าจับตามองที่สุดของปีนี้ นั่นก็คือ Nissan Cedric สองพันยี่สิบห้า การกลับมาอีกครั้งของตำนานซีดานหรูจากญี่ปุ่น ที่คราวนี้มาในรูปลักษณ์ใหม่เทคโนโลยีล้ำและยังคงเอกลักษณ์แห่งความสง่างามไว้อย่างครบถ้วน หลายคนอาจจะจำชื่อเซดริกได้จากยุค เจ็ดสิบ เอส ถึง เก้าสิบ เอส รถรุ่นนี้เคยเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราในแบบฉบับญี่ปุ่น เป็นที่นิยมทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มที่ชื่นชอบรถ วี ไอ พี หรือรถแต่งแนวญี่ปุ่นแท้ๆ ซึ่งนิสสันก็ได้ยกเลิกการผลิตเซดริกไปเมื่อปี สองพันสี่ และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เซดริกก็ได้หวนคืนสู่ตลาดอีกครั้งด้วยดีไซน์ใหม่หมดจดและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับเซดริก สองพันยี่สิบห้า มาในดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความหรูหรากับความทันสมัยได้อย่างลงตัว เส้นสายตัวถังคมชัดมีความเป็นรถผู้บริหารแต่ก็ไม่ทิ้งกลิ่นอายของรถญี่ปุ่นยุคเก่า ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบเป็นเส้นตรงดูพรีเมียม ด้านหน้าติดตั้งกระจังหน้าแบบ V-Motion ขนาดใหญ่เอกลักษณ์ของนิสสันยุคใหม่กันชนหน้าเรียบหรูและมีช่องลมที่ออกแบบให้ลดแรงต้านอากาศได้ดี ขนาดตัวถังของเซดริก สองพันยี่สิบห้า อยู่ในระดับเดียวกับรถหรูขนาดกลาง เช่น Toyota Crown หรือ Honda Legend ความยาวประมาณ ห้า เมตร ฐานล้อยาวทำให้ภายในกว้างขวางมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วที่ออกแบบเฉพาะรุ่นให้ความรู้สึกแน่นและมั่นคงเวลาขับขี่ พูดถึงภายในกันบ้างครับเปิดประตูเข้ามาจะพบกับห้องโดยสารที่หรูหราแบบมินิมาลิสต์ใช้วัสดุคุณภาพสูงทั้งหนังแท้ไม้แท้และอลูมิเนียมตกแต่งในจุดต่างๆ หน้าจอกลางเป็นแบบทัชสกรีนขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียง Bose พร้อมลำโพงถึง สิบสอง ตัวให้ประสบการณ์เสียงระดับโรงหนัง เบาะนั่งเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดพร้อมระบบปรับอุณหภูมิและฟังก์ชันนวดเบาะหลังมีพื้นที่วางขาเหลือเฟือ เหมาะกับการนั่งโดยสารระยะทางไกล หรือแม้แต่นั่งแบบ วี ไอ พี ในสไตล์ผู้บริหาร ขุมพลังของ Cedric สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือก สอง แบบครับ รุ่นแรกเป็นเบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้กำลังประมาณ สองร้อยสี่สิบแปด แรงม้าแรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบหก นิวตันเมตร ส่วนอีกรุ่นเป็น e-Power Hybrid ซึ่งใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้มีทั้งพละกำลังและความประหยัด ตัวมอเตอร์ให้แรงบิดทันทีทำให้การเร่งแซงหรือขับบนทางลาดชันเป็นเรื่องง่าย ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหลังและ เอ ดับเบิลยู ดี แล้วแต่รุ่นย่อยระบบช่วงล่างเป็นแบบ multi-link ทั้งหน้าและหลังปรับจูนมาให้เหมาะทั้งกับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล มีระบบ Adaptive Suspension ปรับความนุ่มแข็งตามสภาพถนน Cedric สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัย Nissan Safety Shield สามร้อยหกสิบ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ เตือนมุมอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วแปรผัน และระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคันให้ภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ขับง่ายแม้เป็นรถขนาดใหญ่ อีกหนึ่งไฮไลท์ของเซดริกรุ่นนี้คือการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ที่สามารถตรวจสอบสถานะรถสั่งสตาร์ทรถเปิดแอร์ล่วงหน้า หรือแม้แต่ดูตำแหน่งรถผ่าน จี พี เอส ได้แบบเรียลไทม์ ราคาของนิสสันเซดริก สองพันยี่สิบห้า ในญี่ปุ่นเริ่มต้นที่ประมาณ สี่จุดห้า ล้านเยน หรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทไทย และถ้ามีการนำเข้ามาจำหน่ายในไทยแบบนำเข้าอิสระ คาดว่าราคาอาจอยู่ที่ราว สองจุดห้า ถึง สาม ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่น แน่นอนว่าเซดริก สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่รถสำหรับทุกคนแต่ถ้าคุณกำลังมองหารถซีดานหรูขนาดกลางที่ไม่ซ้ำใคร มีสไตล์เฉพาะตัวขับขี่นุ่มนวลและมีเทคโนโลยีครบครันเซดริกคืออีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมาก เพื่อนๆคิดยังไงกับนิสสันเซดริก สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง JDM Auto ของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากต้องการให้แทรกชื่อเสียงของนิสสันเซดริกจากอดีตเพิ่มเติม หรือเน้นจุดเด่นบางด้านเป็นพิเศษ แจ้งได้เลยครับ